ใหม่ น้ำยังมี โป๊ะโลด <chuckles>
ได้ไหมนี่
เออ โอ้ อันนั้นบ่เน่าได้
อืม
เอาน้ำใส่นี้อะ ไม่ได้ล้างหน้าหรอก เอาไว้จะล้างมือเฉยๆ อืม
โอ
จนเต็ม
้ ในจาวมะพร้าวกิน
ใช่ ลูกนี้ก็มีแต่ไม่รู้จะเล็กหรือใหญ่ เหมือนเจ้า ตาล เออ มันก็ไม่ใช่ เจ้าตาลมันมาจาก
เดี๋ยวรอกินเดี๋ยวรอกินเจ้าตาหน่อย เออ
อืม หวาน
อ๋อน้ำอุ่นที่ต้มตะกี้เนาะ
บีบกะทิเมื่อไรจะได้มันเอา
มันต้องมือเล็กๆเปล่าคนบีบอ่ะ
ไม่รู้นั่นน่ะสิ
อ้าว
ใครใครมีข้อมูลก็บอกหน่อย
<laughs> เอามากรอง ได้ได้ถอยเตามาสองอัน <laughs> นี่ครับกะทิ ตั้งไฟพออุ่นเรียบร้อยเพื่อที่จะได้เก็บไว้นานๆนะครับ กะทิสดๆ
นี่แหละของแท้ กะทิชาวนา
กะทิชาวนา
ของ